สวัสดีครับนี่คือคิดไซโค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐนะครับสัปดาห์นี้ได้มีโอกาสเชียร์ทีมชาติไทยกันอย่างต่อเนื่อง2ชุดรุ่นอายุไม่เกิน23ปีแล้วก็ทีมชาติชุดใหญ่ที่จะอุ่นเครื่องให้พวกเราได้ดูกันรวมแล้วนี่คือ5เกมนะครับชุดใหญ่2แล้วก็ U23 เนี่ยมีทั้งหมด3เกมด้วยกันฉะนั้นผมก็ไล่ทำมาเรียบร้อยแล้วนะครับตั้งแต่ความพร้อมของทีมชาติไทยชุดใหญ่ U23 มาจนถึงคู่แข่งอย่างกาตาร์เราก็บอกรายละเอียดไปเรียบร้อยแล้วมาถึงเกมของทีมชาติชุดใหญ่ที่จะอุ่นเครื่องนัดแรกนะครับพบกับทางทีมชาติเนปาลก่อนเตะที่ชลบุรีสเตเดียมนะครับในวันที่24 มีนาคมนี้ฉะนั้นเกมต่อเนื่องเลยนะครับจบจาก U23 มาต่อถึงทีมชาติชุดใหญ่แฟนๆใครเดินทางไปได้ก็ไปเชียร์ที่สนามนะครับเปิดขายบัตรให้ดูกัน 50% ของความจุสนามเมื่อครึ่งหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าใครดูไม่ได้ก็โปรแกรมขึ้นตามนี้เลยครับเปิดหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง 32 นะครับแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางเป็นออนไลน์ดูได้ทาง AIS Play เราไปดูคู่แข่งของทีมไทยชุดใหญ่กันดีกว่านั่นก็คือเนปาลนะครับเนปาลแรงกิ้งต่ำกว่าทีมไทยและที่ผ่านมาถือว่าเป็นสมันน้อย ในวงการฟุตบอลในย่านของเอเชียเรานะครับโดยเฉพาะอยู่ในโซนเอเชียใต้เนี่ยก็อาจจะไม่ใช่ชาติที่เป็นมหาอำนาจลูกหนังมากนักแต่ว่ามีเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจนะครับและพอลงรายละเอียดวันนี้เนปาลเอาจริงเอาจังกับฟุตบอลมากแค่ไหนถ้าพร้อมแล้วกด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube ชื่อว่าคิดไซด์โค้งแล้วก็ Facebook กดไลค์กดแชร์เมื่อเห็นคอนเทนต์ของเราและที่สำคัญนะครับช้างศึกเล่นไม่เลิกเราก็จะไม่เลิกเชียร์ไปติดตามเรื่องราวของทีมชาติเนปาลครับที่ผ่านมาเนี่ยคงไม่แปลกนักถ้าใครหลายคนไม่ได้เกรงกลัวหรือว่าเชื่อว่าทีมชาติเนปาลจะเป็นของยากแล้วก็สร้างความลำบากใจให้กับทีมชาติไทยเพราะว่าถ้าเกิดเราไล่ปูมกันดูนะครับหลังจากดูตั้งแต่อดีตมาเลยเนี่ยจะพบว่าเนปาลเป็นประเทศที่ไม่ได้ให้ความสำคัญกับกีฬาฟุตบอลมากนักซึ่งเรื่องนี้ส่งผลต่อการพัฒนาอย่างชัดเจนที่สุดกีฬายอดนิยมอันดับหนึ่งของเนปาลก็คือคริกเก็ตไม่ต่างจากอินเดียส่วนอันดับ2เนี่ยกินกันไม่ลงระหว่างฟุตบอลกับวอลเลย์บอลซึ่งช่วงหลังเนี่ยเหมือนวอลเลย์บอลจะแซงด้วยเมื่อเราเรียงลำดับความสำคัญแบบนี้นะครับกีฬาที่ได้รับความนิยมมากที่สุดก็จะได้งบประมาณในการพัฒนามากที่สุดเหมือนกันนั่นเท่ากับว่าฟุตบอลก็แทบจะไม่เคยได้รับการเหลียวแลหรือว่าได้รับงบประมาณที่เหมาะสมจากรัฐบาลของเนปาลเลยเนปาลเนี่ยเป็นประเทศที่มีเนื้อที่ 47,516 ตารางกิโลเมตรใหญ่พอๆกับประเทศในอาเซียนอย่างสปป.ลาวฟิลิปปินส์และก็มาเลเซียแต่นับตั้งแต่วันแรกที่ก่อตั้งสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยเนปาลกลับมีสนามฟุตบอลระดับนานาชาติเพียงแค่สนามเดียวเท่านั้นก็คือดาชารัตรังชาลาโดยสนามแห่งนี้เนี่ยใช้แข่งขันในเกมสำคัญสำคัญทุกเกมไม่ว่าจะเป็นบอลลีกหรือว่าการแข่งขันระดับทีมชาติเหตุผลเดียวครับที่ฟุตบอลของพวกเขาเนี่ยไม่เดินไปข้างหน้าสักทีแม้ว่าจะเริ่มมีการแข่งขันในประเทศตั้งแต่ช่วงปี 1930 แต่มันกลายเป็นว่าฟุตบอลไม่ตอบโจทย์ในแง่ของความนิยมมันไม่สามารถเป็นอาชีพที่ทำเงินแล้วก็พลิกชีวิตเด็กคนหนึ่งได้เหมือนที่คริกเก็ตเป็นเนื่องจากว่าคริกเก็ตเนี่ยได้รับความนิยมมีทั้งลีกในประเทศและก็ลีกใหญ่เพื่อนบ้านอย่างลีกอินเดียที่ถือว่าเป็นเบอร์ต้นๆของกีฬาชนิดนี้รองรับอีกต่างหากอีกหนึ่งสิ่งครับที่สะท้อนถึงความนิยมได้ก็คือเนปาลเนี่ยมีทีมคริกเก็ตระดับท็อปอันดับ 15 ของโลกนะครับขณะที่ฟุตบอลในพวกเขาขึ้นขึ้นลงลงอยู่อันดับที่ 160 ถึง 180 จาก 200 อันดับใน FIFA Ranking ขณะที่ฟุตบอลในประเทศส่วนใหญ่ก็เป็นทีมที่มีกลุ่มนายทุนหรือว่าบริษัทใหญ่ๆในประเทศเป็นเจ้าของเช่นทีมจากโรงงานบุหรี่อย่างจานักปูทีมจากสายการบินในประเทศอย่าง Royal Nepal Airlines ทีมจากตำรวจแล้วก็กองทัพนอกจากนี้ครับแต่ละทีมเนี่ยก็ยังตั้งอยู่ในเมืองหลวงของประเทศด้วยอย่างกาฐมาณฑุดังนั้นเมื่อไม่ได้มีการดึงกระแสแฟนบอลจากท้องถิ่นก็ทำให้ความนิยมเนี่ยมันเดินไปแบบเรื่อยๆไม่ได้กระเตื้องจนทำให้ไม่สามารถแซงหน้ากีฬาอันดับ2ที่ตีคู่กันมาอย่างวอลเลย์บอลได้เลยเช่นเดียวกันครับความนิยมที่มีต่อฟุตบอลต่างประเทศมันก็ไม่มากครับชาวเนปาลเนี่ยเพิ่งจะได้ดูการถ่ายทอดสดฟุตบอลต่างประเทศครั้งแรกในช่วงหลังปี 2000 นี่แหละครับโดยเป็นการแข่งขันฟุตบอลบุนเดสลีกาของเยอรมันซึ่งได้รับงบประมาณสนับสนุนจากสถานทูตของเยอรมันในประเทศเนปาลเนี่ยไม่ได้มีภาครัฐหรือว่าบริษัทเอกชนไปประมูลซื้อลิขสิทธิ์มาเหมือนบ้านเรานะครับเมื่อขาดทั้งการสนับสนุนของภาครัฐและก็การไม่มีตัวอย่างมันก็ขาดแรงบันดาลใจการจะไปข้างหน้าโดยใช้พลังมวลชนขับเคลื่อนเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่ยากที่สุดคุณจะเปลี่ยนความคิดของผู้คนในประเทศได้ยังไงในเมื่อพวกเขาเล่นฟุตบอลแล้วไม่ได้ช่วยให้คุณภาพชีวิตของคนเล่นดีขึ้นนอกจากความสนุกไม่มีสิ่งใดจับต้องได้เลยนี่คือเหตุผลที่เนปาลเนี่ยไม่ได้เป็นที่จดจำของชาวโลกนักในเรื่องของฟุตบอลและบางครั้งที่เราได้เห็นผลการแข่งขันกับพวกเขาตามอินเทอร์เน็ตหรือว่าหน้าข่าวกีฬาเราจะพบว่าส่วนใหญ่เนี่ยเนปาลตกเป็นฝ่ายแพ้ซะทุกทีไปอย่างไรก็ตามครับของบางอย่างเนี่ยมันก็ต้องอาศัยแรงกระตุ้นที่เกิดจากปัจจัยภายนอกเพราะว่าเนปาลเนี่ยไม่น่าจะเป็นชาติที่มีโอกาสเติบโตบนเส้นทางฟุตบอลเลยด้วยซ้ำแต่แล้วทุกอย่างก็เปลี่ยนไปเมื่อพวกเขาเนี่ยได้เข้ามาเป็นสมาชิกของฟีฟ่าในปี 1970 ทีมชาติของพวกเขาจึงได้ออกมาโชว์ลีลาอย่างเป็นทางการครั้งแรกและก็เริ่มจะมีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นรัฐบาลเนปาลเนี่ยไม่ได้มองข้ามปัญหานี้แต่มันเป็นไปตามกลไกและก็โครงสร้างของสังคมการผลักดันในสิ่งที่ส่งผลกระทบต่อผู้คนวงกว้างมากกว่าเพียงแค่เฉพาะกลุ่มก็คือสิ่งที่ต้องเร่งมือครับดังนั้นคริกเก็ตและก็วอลเลย์บอลจึงมาก่อนฟุตบอลเสมอไปจนในที่สุดเนี่ยเนปาลได้ลงเล่นเกมระดับนานาชาติภายใต้การรับรองของฟีฟ่าครั้งแรก กับทีมชาติจีนตอนนั้นแพ้ไป 2-6 จากนั้นเนี่ยได้แข่งขันในรายการอย่างเอเชียนเกมส์และก็การแข่งขันระดับภูมิภาคของเอเชียใต้ก็คล้ายกับอาเซียนคัพของโซนเรานั่นแหละครับเหตุผลทั้งหมดเนี่ยเกิดจากการพยายามเปลี่ยนแปลงความเชื่อและสนับสนุนให้เยาวชนในประเทศเนี่ยหันมาเล่นบอลกันมากขึ้นสมาคมฟุตบอลของเนปาลได้รับการช่วยเหลือจากฟีฟ่าซึ่งมีเรื่องของการก่อตั้งศูนย์ฝึกเยาวชนต่อยอดไปถึงลีกในประเทศก็มีการเพิ่มรายได้ต่อหัวให้กับนักกีฬาเพิ่มมากขึ้นด้วยประเด็นสำคัญก็คือเมื่อฟีฟ่าได้เห็นถึงความตั้งใจในการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาของเนปาลฟีฟ่าเองก็เลยส่งความช่วยเหลือเข้ามาครับหลังปี 1980 ทั้งเรื่องของเงินผู้เชี่ยวชาญด้านฟุตบอลโค้ชที่มีใบอนุญาตเพื่อมุ่งเป้าไปที่ระดับรากหญ้าขณะที่รัฐบาลเนปาลเนี่ยก็ได้พยายามสอดแทรกบทเรียนฟุตบอลลงไปในการเรียนการสอนของแต่ละโรงเรียนในประเทศด้วยเด็กๆจากศูนย์ฝึกชุดนั้นเนี่ยสร้างความเปลี่ยนแปลงได้ในระดับภูมิภาคครับโดยเฉพาะการแข่งขันในรายการ South Asian Games ที่มีอินเดียปากีสถานศรีลังกาบังคลาเทศและก็เนปาลแน่นอนครับเนปาลถือเป็นทีมบ๊วยด้านฟุตบอลในกลุ่มนี้ในอดีตแต่ว่าหลังยุค 80 เป็นต้นมาเนี่ยเนปาลคว้าเหรียญทองในรายการนี้2สมัยเหรียญเงินอีก2และก็เหรียญทองแดงอีก2แต่หลังปี 2000 เป็นต้นมาครับมันเกิดความขัดแย้งเป็น2ฝั่งในสมาคมกีฬาฟุตบอลของเนปาลขั้วแรกเนี่ยคือฝั่งที่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลส่วนขั้ว2เนี่ยคือฝั่งที่ได้รับการสนับสนุนจากฟีฟ่าปัญหามันหนักข้อถึงขั้นมีการเมืองมาเกี่ยวข้องจนสุดท้ายเนี่ยถูกแบนห้ามแข่งขันในรายการฟีฟ่ารับรองเป็นเวลา2ปีด้วยกัน2ปีที่หายไปก็เป็นช่วงเวลาที่วงการฟุตบอลเนปาลเนี่ยต้องลืมไม่ลงนะครับปัญหาการพัฒนาและสร้างค่านิยมด้านฟุตบอลมันหายไปอีกครั้งหนึ่งรากฐานที่เคยสร้างเอาไว้ก็ต้องมาเริ่มกันใหม่ทั้งหมดแม้กระทั่งลีกฟุตบอลในประเทศก็มีเพียงแค่ลีกเดียวและใช้เวลาในการแข่งขันเพียงแค่ 2-3 เดือนต่อ1ฤดูกาลเท่านั้นนั่นทำให้ความต่อเนื่องมันก็หายไปการทะเลาะกันตรงนี้ใช้เวลากันถึง2ปีในการแก้ไขปัญหาให้ทุกคนหันหน้าไปในทิศทางเดียวกันอีกครั้งหนึ่งเนปาลก็กลับมาได้รับการรับรองจากฟีฟ่าในปี 2002 แต่ก็ยังประสบปัญหาเดิมคือถ้าเกิดเล่นในเอเชียใต้พวกเขายังพอสู้ไหวแต่ถ้าเกิดออกนอกภูมิภาคเมื่อไหร่เนปาลแพ้ขาดทุกครั้งอย่างในการคัดเลือกเอเชียนคัพปี 2003 เนี่ยโดนเกาหลีใต้ยิงถล่มไป 16-0 ครับและก็ยังเสียประตูรวมในรอบคัดเลือกถึง 45 ลูกยิงคือไม่ได้เลยแม้แต่ลูกเดียวปัญหาที่เกิดขึ้นเห็นชัดเลยว่านอกจากพวกเขาจะไม่มีโครงสร้างรากฐานที่ดีแล้วเรื่องของโค้ชที่เป็นปัจจัยสำคัญสำหรับฟุตบอลนัดต่อนัดก็ยังคงเป็นสิ่งที่พวกเขาไม่ได้ลงทุนกับจุดนี้มากมายนักการโดนถล่มยับเมื่อออกนอกเอเชียใต้คือจุดเปลี่ยนสำคัญอีกครั้งครับเนปาลเริ่มจ้างโค้ชต่างชาติที่มีประสบการณ์หลังจากนั้นและพวกเขาเนี่ยก็พบว่ามัน work จริงๆเมื่อได้จ้างโค้ชชาวอังกฤษที่ชื่อว่าเกรแฮมโรเบิร์ต เกรแฮมโรเบิร์ตเนี่ยเป็นอดีตนักเตะของทีมดังอย่างสเปอร์นะครับและเคยติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่มาแล้วด้วย แม้ว่าประสบการณ์ในการคุมทีมจะไม่ได้โดดเด่นอะไรมากนักแต่ที่ผ่านมาเขาก็วนเวียนอยู่กับวงการฟุตบอลอังกฤษในฐานะโค้ชมาถึง10ปีนอกจากนี้เนี่ยยังเคยผ่านการคุมทีมชาติปากีสถานมาก่อนด้วยในปี 2011 เนี่ยสมาคมกีฬาฟุตบอลของเนปาลจ้างโรเบิร์ตมาเป็นกุนซือโดยเขาให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อออนไลน์แบบตรงไปตรงมานะครับว่าปัญหาเรื่องพื้นฐานโครงสร้างและสนามเป็นเหตุผลสำคัญในการพัฒนาระยะยาวของฟุตบอลเนปาลอย่างแท้จริงซึ่งหากจะทำทีมแบบเน้นผลนัดต่อนัดเล็งเป้าหมายที่พอเป็นไปได้โรเบิร์ตเชื่อว่าเขาสามารถทำได้ด้วยการเปลี่ยนความคิดของนักเตะให้เชื่อมั่นว่าไม่ได้เป็นรองคู่แข่งจนถึงขั้นต้องกลัวแบบหัวหดฟุตบอลคือกีฬาที่แพ้ชนะกันได้ด้วยทีมเวิร์กและการทำงานหนักโรเบิร์ตทำทีมเนปาลแค่14เดือนนะครับแต่ก็พาทีมคว้าแชมป์เอเชียใต้1สมัยก็ถือเป็นการคว้าแชมป์ครั้งแรกของเนปาลนอกจากนี้พวกเขาเนี่ยยังได้เข้ารอบคัดเลือกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียด้วย ซึ่งเรื่องที่โค้ชชาวอังกฤษเน้นย้ำอย่างจริงจังกับเด็กๆก็คือเรื่องความฟิตต้องมาเป็นอันดับหนึ่งเพราะว่าถ้าเกิดมีความสามารถแต่ไม่ฟิตความมั่นใจในการเล่นก็ไม่มีเพราะว่าเมื่อคิดได้แต่ทำไม่ได้ทุกอย่างก็จบนอกจากนี้ครับยังพยายามปลูกฝังให้มีความคิดที่จะเป็นผู้ชนะต้องยอมรับว่าการเป็นทีมรองบ่อนโดนถล่มตลอดในช่วงที่ผ่านมาบางทีนักเตะเนี่ยก็มีการตั้งกำแพงในใจเหมือนว่าเล่นยังไงก็ไม่ชนะช่วงเวลานั้นเนปาลเนี่ยไต่ระดับ FIFA Ranking มาจนถึงอันดับที่136จากเดิมนะครับก่อนที่โรเบิร์ตเนี่ยเข้ามายังอยู่อันดับ172ขณะที่ในเอเชียพวกเขาเนี่ยถูกจัดให้เป็นทีมอันดับที่20ของทวีปซึ่งถือว่าเป็นความสำเร็จที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนหลังหมดยุคของโรเบิร์ตสมาคมฟุตบอลเนปาลก็เชื่อมั่นในการใช้โค้ชต่างชาติมากขึ้นอีกคนหนึ่งที่เข้ามายกระดับทีมชาติเนปาลได้ก็คือคนปัจจุบันนี่แหละครับนั่นคืออับดุลลาอามูไตรีกุนซือชาวคูเวตที่เชื่อมั่นในเรื่องของการสร้างพลังใจและการเล่นฟุตบอลที่เป็นระบบแบบทีมที่ตกเป็นรองนั่นคือวิ่งให้เยอะกล้าเล่นกล้าเลี้ยงสวนกลับอย่างแม่นยำลงสนามไปด้วยความตั้งใจที่จะเป็นผู้ชนะไม่ว่าจะเจอทีมไหนก็ตามเขาบอกว่าในอดีตเวลาเนปาลแข่งขันกับทีมไหนก็ตามเนี่ยทีมจะตั้งรับเป็นหลักซึ่งนั่นเป็นเหตุที่ทำให้เขาคิดว่าทำไมเนปาลจึงเป็นทีมที่ชนะคู่แข่งได้ยากเหลือเกินเขาก็บอกว่าชอบความท้าทายและยืนยันว่าจะเล่นระบบ 4-3-3 และเลือกผู้เล่นที่เข้ากับระบบการเล่นนี้ให้ได้เนปาลจะเล่นฟุตบอลด้วยปรัชญาเกมรุกแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนอามูไตรี่ใช้เวลาเข้ามาละลายพฤติกรรมนักเตะในทีมเขาต้องการทุกคนเนี่ยมีมุมมองและคิดไปในทิศทางเดียวกันว่าพวกเขาต้องภูมิใจกับโอกาสที่ได้รับและรู้สึกเสมอว่าตัวเองคือกลุ่มนักเตะที่ดีที่สุดในประเทศที่สำคัญเนี่ยคือเลิกกลัวที่จะแพ้ครับนั่นคือกับดักที่เกาะกินฟุตบอลเนปาลมานานก่อนหน้านี้เนปาลเป็นทีมที่กลัวว่าจะแพ้เละเลยต้องเล่นเกมรับมากเกินไปแต่ช่างหัวมันครับเพราะว่ากุนซือชาวคูเวตไม่กลัวแพ้ก็เสมอตัวและมันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของเกมลุยไปเลยดีกว่าถ้าชนะมันคือโบนัสที่ยิ่งใหญ่นับตั้งแต่การเข้ามาคุมทีมในปี 2020 เนปาลก็มีผลการแข่งขันที่โดดเด่นขึ้นมาอย่างชัดเจนเลยนะครับแทนที่พวกเขาเนี่ยจะแพ้เละเพราะว่าเปิดเกมรุกแต่กลายเป็นว่าได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าเดิมเอาชนะไต้หวันในเกมบอลโลกรอบคัดเลือกในแบบที่ไม่เคยทำได้มาก่อนพวกเขาแพ้ออสเตรเลียทีมอันดับท็อป 40 ของโลกด้วยสกอร์แค่ 0-3 โค้ชวัย 40 เนี่ยบอกว่า นักเตะเนปาลเปลี่ยนไปแล้วในเกมกับออสเตรเลียจนนักเตะออสซี่เนี่ยขอแลกเสื้อกับลูกทีมของเขานั่นเป็นสัญญาณที่บอกว่าเนปาลเริ่มได้รับความเคารพมากขึ้นในเชิงฟุตบอลเหตุการณ์นั้นทำให้เด็กๆรู้ว่าพวกเขาก็สามารถพัฒนาและก้าวออกจากความกลัวได้จนมีความสุขเพราะรู้ว่าได้ทำให้ประเทศภาคภูมิใจเหนือสิ่งอื่นใดครับนอกจากการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียใต้เมื่อปี 2021 เนปาลเนี่ยยังหักปากกาเซียนผ่านเข้าไปถึงรอบชิงเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์แม้ว่าต้องพ่ายกับอินเดียไป 0-3 แต่อย่างน้อยครับผลงานเนปาลย้อนหลังไป 6 เดือนหลังสุดพวกเขาแพ้แค่ 2 เกมเท่านั้นคือแพ้อินเดียในชิงแชมป์เอเชียใต้ในรอบแบ่งกลุ่มและก็นัดชิงชนะเลิศนี่แหละครับสำหรับนักเตะชุดนี้ส่วนใหญ่เนี่ยค้าแข้งในลีกบ้านเกิดถูกเรียกตัวมาทั้งหมด 25 คนซึ่งนอกเหนือจากการมาอุ่นเครื่องกับทีมชาติไทย 1 เกมแล้วพวกเขายังต้องการแมตช์เพิ่มด้วยและก็ไปลงล็อกครับได้เตะกับชลบุรีนอกรอบอีก 1 เกมในวันที่ 27 มีนาคมนี้ผมได้ทราบข้อมูลแบบนี้นะครับก็ถือว่าเนปาลชุดนี้จริงจังอยู่นะครับมีการวางแผนล่วงหน้าโดยผู้เล่นที่น่าจับตามองหรือว่าเป็นดาวดังส่วนใหญ่ก็คือนักเตะเกมรับอย่างผู้รักษาประตูเนี่ยมือหนึ่งคีรันเคมเชงในด่านในวัย 31 ปีที่ค้าแข้งในลีกปากีสถานและเคยไปเล่นในลีกอินเดียสามารถคว้าแชมป์ลีกได้ทั้ง 2 ประเทศด้วยขณะที่กองหลังก็มีโรฮิตจันเซนเตอร์วัย 30 ปีที่ค้าแข้งกับเปอร์ซิจาจาการ์ตาในลีกสูงสุดของอินโดนีเซียและเป็นตัวหลักด้วยนะครับตั้งแต่ปี 2017 ในซีซั่นนี้เนี่ยก็ลงตลอดเล่นได้ทั้งกองกลางตัวรับและมิดฟิลด์ตัวกลางถือเป็นหัวใจในแผงหลังชุดนี้เลยเพราะว่าค้าแข้งในต่างแดนเป็นส่วนใหญ่ในลีกมาเลเซียเนี่ยก็เคยไปเล่นมาแล้วส่วน partner ของเขาก็คงจะเป็นอนันตะตามังในวัย 24 ปีที่ตอนนี้เนี่ยเล่นอยู่กับอีสต์เบงกอลในอินเดียประสบการณ์ทีมชาติเยอะนะครับติดตั้งแต่รุ่น U17 จนถึงทีมชาติชุดใหญ่สุดท้ายกองหน้าครับน่าสนใจว่าชุดนี้เรียกมาถึง 4 คนด้วยกันแต่คู่หูเนี่ยน่าจะเป็นทางอันจันบิสตาในวัย 23 กับทางสุมาลามะในวัย 24 ถือว่าเป็นสายเลือดใหม่ที่ใช้งานได้อีกยาวๆโดยเฉพาะอันจันเนี่ยนะครับติดทีมชาติตั้งแต่ U17 จนถึงชุดใหญ่เลยแม้ว่าโครงสร้างโดยรวมของเนปาลอาจจะยังไม่ดีขึ้นพวกเขายังขาดแคลนทรัพยากรต่างๆมากมายแต่อย่างน้อยๆครับทีมชาติเนปาลตอนนี้ไม่ได้เป็นหมูแล้วนะครับให้ใครเชือดง่ายๆต่อไปพวกเขารู้ดีว่าตัวเองเป็นรองในแต่ละเกมที่ลงสนามและจบเกมพวกเขามีโอกาสเป็นผู้แพ้หากวัดกันตามหน้าเสืออย่างไรก็ตามครับความเจ๋งของเนปาลชุดนี้คือพวกเขาจะเล่นด้วยความหวังที่จะเป็นผู้ชนะและมีรูปแบบวิธีการมากขึ้นกว่าสมัยก่อนผมก็หวังว่าทีมชาติไทยเนี่ยจะได้เกมที่มีคุณภาพในการอุ่นเครื่องนัดนี้เพราะถ้าเกิดเนปาลมาวิ่งใส่เพรสใส่เหมือนบอลทัวร์นาเมนต์เต็มที่ทุกนาทีทัพช้างศึกคงจะได้จำลองเหตุการณ์ในเกมที่ต้องเจอกับมาลดีฟและก็ศรีลังกาในเอเชียนคัพรอบคัดเลือกแต่ถ้าเกิดไม่ใช่แบบนั้นเนี่ยก็คงน่าเสียดายที่เราคงจะไม่ได้อะไรนอกจากการรวมตัวกันเพื่อเก็บคะแนนสะสมอันดับโลกซึ่งมันคงน่าผิดหวังมากในมุมมองเรื่องของการพัฒนาฟุตบอลทั้งสองชาติผมก็หวังว่าเนปาลจะมาเอาจริงนะครับเพราะผมเชื่อว่าศักยภาพตัวต่อตัวเขายังเป็นรองเราอย่างแน่นอนแต่ไทยเองเนี่ยต้องการฟุตบอลคู่แข่งที่มาวิ่งใส่ มาลุยใส่จะได้เล่นเต็มที่นะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยแน่นอนต้องยอมรับนะครับพอแรงกิ้งเราดีกว่าเนี่ยเราเล่นครองบอลแล้วเขาไม่ไล่เกมมันก็ไม่ไปไหนแล้วครับมันก็หยุดที่แค่ว่าไทยจะยิงได้เมื่อไหร่แต่ถ้าเกิดว่าเนปาลเปิดทางมันก็เกิดสถานการณ์ของการเล่นเกมลักษณะที่มันมีรุกมีรับตลอดเวลาและจะได้ทดสอบผู้เล่นใหม่ของทีมไทยด้วยว่ามีความกระหายมากน้อยแค่ไหนเมื่อเล่นเกมเปิดในลักษณะที่ต้องมีการหลุดตำแหน่งเสียตำแหน่งเอาบ้างผมคาดหวังนะครับว่าถึงแม้ว่าครั้งนี้คู่แข่งอย่างเนปาลจะยังไม่ถูกใจแฟนบอลและตัวผมนะแต่ในเมื่อคัดเลือกกันมาแล้วและจะมองถึงเหตุผลที่ว่าจะไปเอาเทียบกับมาลดีฟศรีลังกาเนี่ยผมก็บอกตรงนะครับมันเป็นเหตุผลที่อาจจะฟังได้ครึ่งหนึ่งแต่ครึ่งหนึ่งเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าเราควรจะอุ่นเครื่องกับทีมที่เราสามารถได้พัฒนาฝีเท้าจากการที่เป็นรองเขาจริงๆแต่ในรอบนี้ในเมื่อการอุ่นเครื่องตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์มันเกิดขึ้นได้ยากมากด้วยสถานการณ์โควิดการติดต่อชาติต่างๆถ้าเกิดว่ามีการคุยไว้ก่อนเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับที่จะเอามาก็เป็นว่ารอบนี้มี2เกมตามรอบปฏิทินก็ถือว่าเราได้ดูทีมชาติไทยกันแล้วนะครับไปช่วยกันชมช่วยกันเชียร์กันเยอะย้ำโปรแกรมอีกครั้งหนึ่งนะครับทางหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง 32 แล้วก็ AIS Play นะครับขึ้นโปรแกรมให้ดูกันแล้วยังไงก็อย่าลืมนะครับอยู่เกาะหน้าจอกันได้ไม่ว่าจะดูทางออนไลน์หรือว่าดูทางบ้านก็สามารถวางแผนชีวิตกันได้เลยนะครับจะได้เชียร์ทีมชาติไทยกันอย่างสนุกในช่วงสัปดาห์นี้และทั้งหมดนี้คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้นะครับเชียร์ทีมชาติไทยเพราะว่าช้างศึกเล่นไม่เลิกเราก็จะไม่เลิกเชียร์เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ